สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาใหญ่ของฝรั่งเศส นั่นก็คือเรื่องหนี้สาธารณะครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าทำไมตัวเลขหนี้มันถึงได้พุ่งสูงขนาดนี้ แล้วสถานการณ์แบบนี้เนี่ยมันกำลังบอกอะไรกับเรากันแน่ นี่เลยครับ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์โอ้โห ตัวเลขนี้มันหมายความว่ายังไงนะล่ะครับ ก็คือหนี้สาธารณะของฝรั่งเศสเนี่ยมันมีมูลค่าสูงกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ประเทศผลิตได้ใน หนึ่ง ปีซะอีกนะครับ คือมันเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลมาก ๆ จนกระทั่งบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถืออย่าง Fitch Ratings เขาต้องออกมาปรับลดเครดิตของฝรั่งเศสลงเลยทีเดียว ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองเทียบกับเพื่อนบ้านยักษ์ใหญ่อย่างเยอรมนีดูสิครับ จะเห็นเลยว่าหนี้ของฝรั่งเศสน่ะสูงกว่าเกือบ สอง เท่า ซึ่งรากของปัญหานี้เอาเข้าจริงแล้ว มันไม่ได้มาจากเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับ แต่มันหยั่งรากลึกลงไปในเรื่องของการเมืองด้วย เอาละครับ การเมืองแห่งความใจกว้าง หรือก็คือรัฐสวัสดิการที่กำลังตึงเครียด คือเรื่องราวที่แท้จริงมันเริ่มต้นตรงนี้เลยครับ จากระบบสวัสดิการสังคมของฝรั่งเศสที่ขึ้นชื่อมากๆว่าใจกว้างสุดๆ ซึ่งในทางการเมืองแล้วเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเข้าไปแตะต้องหรือเปลี่ยนแปลง เรามาดูตัวเลขการใช้จ่ายของรัฐบาลกันครับ ดูสิครับ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ งบประมาณเกือบครึ่งประเทศถูกทุ่มไปกับเรื่องของสวัสดิการสังคมเพียงอย่างเดียวเลยครับ แล้วสวัสดิการที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็ตั้งแต่เรื่องเกษียณที่อายุ หกสิบสอง ปี ได้เงินบำนาญเฉลี่ยตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนสุดท้าย มีสวัสดิการว่างงานที่ครอบคลุมมาก แล้วก็ระบบสาธารณสุขทั่วหน้าอีก คือทั้งหมดนี้มันเป็นเหมือนคำมั่นสัญญาถึงชีวิตหลังเกษียณที่สุขสบาย ซึ่งแน่นอนครับว่ามันสร้างความคาดหวังที่สูงมากๆ ในหมู่ประชาชน มีเรื่องเล่าหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ จากนักเศรษฐศาสตร์คนหนึ่งที่เคยทำงานที่ธนาคารฝรั่งเศส เขาเล่าว่า เจ้านายผมเคยบอกว่าเขาจะหายไป เก้า สัปดาห์ เพื่อไปพักร้อน ซึ่งนั่นเป็นเรื่องปกติ โห เรื่องนี้มันสะท้อนวัฒนธรรมการทำงานของที่นั่นได้ชัดเจนมากเลยนะครับว่า ไอเดียเรื่องความสมดุลในชีวิตเนี่ย มันได้รับการสนับสนุนจากรัฐสวัสดิการอย่างเต็มที่จริง ๆ ทีนี้ระบบที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง เขาเรียกว่าระบบ pay as you go ครับ พูดง่ายๆก็คือเอาเงินจากคนทำงานรุ่นปัจจุบันเนี่ยไปจ่ายเป็นเงินบำนาญให้คนรุ่นที่เกษียณไปแล้ว ไม่ได้เอาไปลงทุนเก็บไว้เพื่ออนาคต ซึ่งระบบนี้มันก็มีจุดอ่อนที่สำคัญมากเลยครับ เพราะพอสังคมมันกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุ มีคนแก่เยอะขึ้น แต่คนทำงานน้อยลง โมเดลที่เคย work เนี่ยมันก็เริ่มสั่นคลอนแล้วก็เจอกับแรงกดดันมหาศาลเลยครับ แล้วมันก็เลยเกิดเป็นวงจรแบบนี้ขึ้นมาครับ พอรัฐบาลพยายามจะปฏิรูปอย่างเมื่อ สอง ปีก่อน ที่พยายามจะเพิ่มอายุเกษียณจาก หกสิบสอง เป็น หกสิบสี่ ปี เกิดอะไรขึ้นครับ ก็เกิดการประท้วงใหญ่ทั่วประเทศเลย สุดท้ายก็เจอทางตันทางการเมือง ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรที่สำคัญได้เลย แล้วผลก็คือความไม่มั่นคงทางการเมืองที่ดำเนินมาจนถึงทุกวันนี้ครับ มีการเปลี่ยนนายกไปถึง ห้า คนในเวลาไม่ถึง สอง ปี คือทุกครั้งที่พยายามจะปฏิรูปก็จะเจอกำแพงการต่อต้านจากประชาชน จนไม่มีใครกล้าตัดสินใจทำอะไรที่มันยากลำบาก แต่จำเป็นอีกแล้ว เอาละครับ เราจะมามองหนี้ในอีกมุมหนึ่งกันบ้าง เพราะพอเห็นตัวเลขหนี้ที่สูงขนาดนี้เนี่ยคำถามที่หลายคนอดคิดไม่ได้เลยก็คือ เฮ้ย แล้วฝรั่งเศสกำลังจะซ้ำรอยวิกฤตหนี้แบบที่กรีซเคยเจอเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนหรือเปล่า ใช่ครับ คำถามก็คือ ฝรั่งเศสใกล้จะเกิดวิกฤตหนี้แบบเดียวกับกรีซหรือเปล่า คือถ้าดูแค่พาดหัวข่าวเนี่ยอาจจะดูน่าตกใจนะครับ แต่ถ้ามองลึกลงไปในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ต้องบอกว่ามันแตกต่างกันมากเลยครับ ถ้าให้ตอบในคำเดียวเลยก็คือไม่ใช่ครับ คือมันยังไม่ถึงขั้นนั้น ตลาดการเงินยังไม่ได้ตื่นตระหนกขนาดนั้น ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าพื้นฐานทางเศรษฐกิจของฝรั่งเศสกับกรีซเนี่ยมันต่างกันคนละเรื่องเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เพราะอะไร คือมันต่างกันเยอะเลยครับ ลองดูฝรั่งเศสวันนี้สิครับ เศรษฐกิจเขาทั้งใหญ่ทั้งมั่งคั่งแล้วก็หลากหลายมาก เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้งสหภาพยุโรป แถมยังเป็นบ้านของบริษัทยักษ์ใหญ่ระดับโลกอีกเพียบ ซึ่งต่างจากกรีซในปี สองพันสิบ เลยนะครับ ตอนนั้นเศรษฐกิจกรีซเล็กกว่ามาก แล้วก็พึ่งพาการท่องเที่ยวเป็นหลัก คือพูดง่ายๆว่าฝรั่งเศสเป็นเสาหลักของเศรษฐกิจยุโรปเลยก็ว่าได้ครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ฝรั่งเศสยังมีสิ่งที่เรียกว่ากรอบป้องกัน หรือตาข่ายนิรภัยอยู่ นั่นก็คือธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี ครับ ซึ่งเขามีอำนาจที่จะเข้ามาซื้อพันธบัตรรัฐบาล เพื่อป้องกันไม่ให้ตลาดมันล่มสลายได้ พูดง่ายๆคือเหมือนมีผู้ค้ำประกันรายใหญ่อยู่เบื้องหลัง ซึ่งเป็นสิ่งที่กรีซในตอนนั้นไม่มีเลย มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าฝรั่งเศสก็เหมือนคนรวยที่ใช้จ่ายเกินตัวด้วยบัตรเครดิตทุกเดือน คือเขามีทรัพย์สินเยอะนะ แต่นิสัยการใช้จ่ายแบบนี้ เดือนชนเดือนแล้วยังติดลบเนี่ย ในระยะยาวมันก็ไม่ยั่งยืนอยู่ดีถูกไหมครับ เรื่องนี้มันเลยทำให้เกิดภาพที่น่าสนใจขึ้นมาครับ คือในขณะที่อันดับความน่าเชื่อถือของรัฐบาลฝรั่งเศสถูกปรับลดลง แต่ในทางกลับกันบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ของฝรั่งเศสหลายแห่งเนี่ยกลับมีเรตติ้งที่ดีกว่ารัฐบาลซะอีก อย่างเช่น แอล วี เอ็ม เอช Airbus L'Oreal ซึ่งมันชี้ให้เห็นชัดเลยค่ะว่าจุดอ่อนจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่การคลังของภาครัฐ ไม่ใช่ภาคเอกชนที่ยังคงแข็งแกร่งมาก และนี่คือจุดที่ผมว่ามันกลับตาลปัตรและน่าทึ่งที่สุดเลยครับ ใครจะไปเชื่อว่าทุกวันนี้กรีซสามารถกู้ยืมเงินในตลาดต่างประเทศได้ ด้วยต้นทุนที่ถูกกว่าฝรั่งเศสเสียอีก ไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่าตอนนี้นักลงทุนเนี่ยเขากังวลเรื่องปัญหาการเมืองของฝรั่งเศสที่ไม่ยอมปฏิรูป มากกว่าจะไปกังวลเรื่องปัญหาในอดีตของกรีซเอาด้วยซ้ำ ครับ บทเรียนสำหรับทุกคนกับคำสัญญาที่อาจจะแบกรับไม่ไหว คือจริง ๆ แล้วสถานการณ์ในฝรั่งเศสเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแค่ที่เดียวนะครับ แต่มันเป็นเหมือนกรณีศึกษาที่ชัดเจนมากๆ ของความท้าทายที่หลาย ๆ ประเทศพัฒนาแล้วทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่เหมือนกัน ตารางนี้สรุปหัวใจของปัญหาได้ดีมากเลยครับ มันคือความตึงเครียด ความขัดแย้งกันระหว่างสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือคำสัญญาทางการเมือง อย่างเช่นการให้เงินบำนาญที่เอื้อเฟื้อ สวัสดิการสังคมที่ครอบคลุม กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือความจริงทางเศรษฐกิจ ที่เรามีสังคมผู้สูงอายุ มีคนทำงานจ่ายภาษีน้อยลงเรื่อยๆ พอคำสัญญามันสวนทางกับความจริงแบบนี้หนี้สาธารณะมันก็เลยพอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมันก็เลยนำไปสู่เส้นทางทางการเมืองที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุด หรือก็คือวงจรอุปบาทแบบนี้แหละครับ เริ่มจากการให้สัญญารายจ่ายที่ประชาชนชอบเพื่อจะได้คะแนนเสียง แล้วก็ไปหาเงินมาใช้ด้วยการก่อหนี้แทนที่จะขึ้นภาษีซึ่งไม่มีใครชอบ จากนั้นก็ต่อต้านการตัดลดรายจ่ายที่มันจำเป็นแต่เจ็บปวด และสุดท้ายก็คือผลักภาระปัญหาที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไปให้รัฐบาลชุดต่อไปรับผิดชอบแทน คือมันอาจจะดูดีในระยะสั้นนะครับ แต่มันกำลังสร้างปัญหาทางการคลังที่ใหญ่มากๆ ให้กับอนาคต และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดครับว่า เมื่อคำสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน มันขัดแย้งกับความเป็นจริงทางเศรษฐกิจที่แบกรับไม่ไหวแล้ว สุดท้ายอะไรจะพังทลายลงก่อนกัน นี่คือคำถามที่ลึกซึ้งและยากมากๆ ที่ไม่ใช่แค่ฝรั่งเศส แต่อีกหลายประเทศทั่วโลกกำลังต้องเผชิญหน้ากับมันอยู่ในตอนนี้ครับ